ฮูป้ามาป่วนเมตามอนเปลี่ยนร่าง สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็วันนี้วันที่ 1 กันยายนนะขึ้นเดือนใหม่แล้วนะฮะฮูป้ามาป่วนแล้วนะฮะ ก็ใครได้รับ quest แล้วบ้างนะฮะ quest มีทั้งหมด 16 step หรือว่า 16 ด่านนะฮะให้ทำกันนะครับก็ยาวๆกันไปครับไม่ต้องรีบร้อนครับผม ก็ เมื่อฮูป้ามาป่วนนะฮะเมตามอนจึงเปลี่ยนร่างนะฮะเมตามอนเป็นโปเกมอนที่สามารถเลียนแบบร่างคนอื่นได้นะครับ เมตามอนเนี่ยนะฮะเดิมจะเป็นแปลงร่างเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะแปลงร่างเป็นพวกนกหนูหนอนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตั้งแต่วันที่1กันยานะครับกันยายนจนถึง1ธันวานะฮะของปีนี้ เมตามอนนะฮะจะเปลี่ยนร่างนะฮะตามโปเกมอนในเขตคันโตนะฮะ ก็เปลี่ยนร่างเป็นแกสลี่นะครับ หรือว่าผีนะฮะ ดาวซีนะครับหรือว่าเจ้าสมเสร็จนะครับผมสมเสร็จ ส่วนภูมิภาค โจโตนะฮะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเจ้าปลา เลมอเลดป่ะฮะ แล้วก็เป็นหมีนะฮะหมี นะฮะ หมีอูซ่านะฮะหมีอูซ่านะฮะแล้วก็ในเขตโฮเอ็นนะฮะเปลี่ยนเป็นกูปินนะครับแล้วก็นูเมลนะฮะเจ้าอูฐนะฮะ แล้วก็ในเขตชินโอนะฮะเปลี่ยนเป็นสตันคีนะครับ แล้วก็ดีเวเบลนะฮะกับ ฟุนกัสนะครับ ในเขตยูโนวานะฮะก็คือโปเกมอนเหล่านี้แหละนะครับถ้าเราไล่จับเนี่ยเราจะได้ Ditto นะครับ คือบางตัวมันอาจจะเป็น Ditto ก็เป็นได้วิธีสังเกต Ditto ง่ายๆครับมันจะดิ้นนะฮะไม่ยอมเข้าบอล นะฮะถ้าโยนไปบ่อยๆคือปกติโปเกมอนพวกนี้มันจะติดง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ตัวไหนติดยากๆโยนละเด้งโยนละเด้งอะไรเงี้ยเดาไว้เลยครับตัวนั้น Ditto ครับผมนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะตั้งแต่วันที่1กันยาจนถึงวันที่1ธันวาคมนะฮะแล้วก็ quest มาแล้วค่อยๆทำกันไปนะฮะไม่ต้องรีบครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุป quest ให้อีกทีหนึ่งนะฮะ Ditto มาประมาณนี้นะฮะสำหรับ Short News วันนี้นะฮะก็คงเท่านี้ใครจะตี ลูเกียนะฮะอย่าลืมดันตัวมาด้วยนะฮะเพราะว่าลูเกียอึดมากๆนะครับ6คนบางทีถ้าเวลต่ำๆจะตีไม่ลงกันเอานะครับดันตัวกันมาด้วยนะครับสำหรับ Short News แค่นี้นะครับสวัสดีครับ